หวัดดีจ้า มาดามอลาสก้าจ้า มาบันท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะมื้อนี้ อันนี้ลาวอาเบ้านะจ้า นี่อยู่ไอร์แลนด์จ้า ลาวอาเบ้า อันนี้ย่างไปสมัครโรงเรียนให้ลูก ก็เลยตื่นแต่เช้าก็เลยถ่ายให้เบิ่งพี่น้องมันงามงามแหม อันนี้ล็อกดาวน์แล้วเด้อพี่น้อง ล็อกดาวน์เมื่อวานนี้ ล็อกดาวน์เมื่อวานนี้ อันนี้ยามมื้อเช้า 10 โมงเช้าเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง อันนี้ฝนตก ฝนตกยามมื้อคืน มื้อคืนนี่คือได้บุพี่น้อง ตอนเช้าๆ นี่ ยังมีอันเปียกๆ อยู่ บรรยากาศ อันนี้ลาวอาเบ้า หม่องมาดามไปออกกำลังกายเด้อ เห็นบ่พี่น้อง หม่องมาดามไปออกกำลังกายตอนที่ย่างกลับมา รถก็บ่หลายดอกพี่น้อง ยามมื้อเช้ารถบ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่ามันล็อกดาวน์มันก็สิรถบ่หลายคือได้บุ เบิ่งใบไม้ร่วงจ้า นี่หน้าหนาวแล้ว ฮอดหน้าหนาวแล้วจ้า ล็อกดาวน์แล้ว บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ล็อกดาวน์ 6 อาทิตย์เด้อจ้า อยู่ไอร์แลนด์ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศงามหลายพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย เบิ่งอันแดดน้อยๆ เบิ่งตะวันงามหลายพี่น้อง เบิ่ง ถนนโล่งเลยเด้อพี่น้อง คนก็ย่างอยู่ ย่างก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง เห็นผ่านอยู่ประมาณสองสามคน เบิ่งตะเว็น งามงามพี่น้อง ตะเว็นยามมื้อเช้านี่เด้อนี่พี่น้อง ตะเว็น 10 โมงเช้า 10 โมงเช้าอยู่ดับลินเด้อพี่น้อง นี่ก็ยังมีคนย่างอยู่พี่น้อง สุเที่ยคนสิย่างหลายกว่านี้ คนสิย่างสวนกันหลายๆกว่านี้แต่อันนี้ บรรยากาศดีๆจั่งซี้ คนก็สิบ่อยากย่างพร้อม มัน โควิดเด้อพี่น้องมันหนาวแล้ว เบิ่งไปเบิ่งแอปเปิลกำพร้าเด้อพี่น้อง ย่างกลับไปเบิ่งแอปเปิลกำพร้าอีก มีอยู่ลูกเดียวเด้อพี่น้องก็สิเอาบ่ได้ดอกว่ะ พุ่นน่ะ มันเป็นคลองน้ำพร้อม เบิ่งแอปเปิลลูกเดียว ก็เอิ้นหยังแอปเปิลแคบอันนี้อัน หมากแบล็คเบอร์รี่เด้อพี่น้องก็สิร่วงแล้วแบล็คเบอร์รี่ก็สิเบิดแล้วไปปลายมันแล้ว ปีนี้หมากมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด แบล็คเบอร์รี่ป่าเด้อพี่น้อง มันบ่ค่อยใหญ่ปานใด บรรยากาศดีดีพี่น้อง พู้นน่ะ เห็นบ่ ย่างไปไสก็ย่างไปนำได้อีเก้อโอ้อันตะเวนหน่วยนี่ มันบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านนั่นนะ ทุ่งนา เบิ่ง ตะเวน แม่นอยู่บ้านเราก็สิตะเวนลับภูเลยเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย สุเที่ยก็บ่ย่างจักเที่ยดอกโดนๆคงย่างเที่ยหนึ่ง ให้เบิ่งให้เบิ่งชัดๆพี่น้องตะเวนเด้อเบิ่ง อันนี้เขาก็สิสร้างบ้านแถวนี้ เอารั้วมากั้นนี่เขาสิสร้างบ้านเป็นบ้านจัดสรรอีกเด้อพี่น้องนี่ แถวนี้ก็สิเป็นบ้านคนอีกบรรยากาศก็สิบ่เป็นตาย่างอีกแล้วพี่น้อง อันนี้มันโล่งๆสร้างบ่มีเห็ดเกิดแถวนี้เนาะพี่น้อง เหลียวหาเห็ดก็บ่เกิดเด้อพี่น้อง ย่างนำเหลียวหาเห็ดนำเด้อพี่น้อง เบิ่ง ตะเวนหน่วยใหญ่หลาย ไปไสก็ย่างนำเด้อตะเวน มีคนขี่จักรยานเด้อพี่น้องขี่จักรยานออกกำลังกายเบิ่ง ตะเวนหน่วยนี่ อันนี้ก็สิฮอดลาวก็อาเบ้าอีก ลาวอาเบ้าหนึ่งเด้อพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นอิหยังฮึ สี่แยกติ ที่มันเป็นแยกๆ สี่แยก อยู่นี่เขาเอิ้นลาวอาเบ้า เห็นบ่พี่น้องบรรยากาศดีหลาย คันซั่นเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้อง เพราะเป็นกำลังใจ